Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะทำคลิป random ให้เพื่อนๆกันในหัวข้อ ความรู้สึกภายในใจของเขาคนนั้นนะคะ ที่เขามีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เราลองมาดูกันนะคะ มาล้วงใจเขากันนะ ว่าความรู้สึกภายในใจของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงบ้างนะ ไพ่7เหรียญนะคะ 1เหรียญ ควีนถือไม้เท้า 5ดาบ 6ถ้วย ไฮโรแฟนต์นะคะ High Priestess 3เหรียญนะคะ 3ไม้เท้า ไพ่คิงถือดาบค่ะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Judgment คนคนนี้ความรู้สึกภายในใจของเขานะคะ เหมือนเขามีความรู้สึกผิดกับคุณ หรือเขารู้สึกแบบสำนึกอะไรบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เขาเคยทำร้ายจิตใจคุณ คุณเห็นไหมคะ ไพ่5ดาบมีดาบมาปักอยู่ข้างหลังคุณน่ะ บางคนคุณอาจจะเคยถูกแทงข้างหลังมา จากคนคนนี้หรือการกระทำของเขาคำพูดของเขาก็ได้นะคะ ที่ทำร้ายจิตใจคุณที่ผ่านมานะคะ คนคนนี้เป็นไปได้ทั้งคนเก่าและคนปัจจุบันที่บางคนมีความเป็นอดีตของกันและกัน บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์แต่ดูเหมือนว่ามีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ให้สถานะ หรือติดพันธะภาระเก่าๆบางสิ่งบางอย่างที่เขายังเคลียร์ไม่จบนะคะ ซึ่งแน่นอนเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือในปัจจุบันก็ตามที่คุณเจอสถานการณ์กันมาทำให้คนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณหรือคนที่เคยทำผิดกับคุณ เขาสำนึกค่ะตอนนี้นะ ความในใจของเขาเขารู้สึกผิดกับคุณเหลือเกินน่ะนะ เขายังคงเก็บทุกเรื่องราว การกระทำอะไรต่างๆที่เขาเคยทำกับคุณ เก็บมาคิด เก็บมาทบทวน แล้วมันยังเป็นสิ่งที่เขาฝังใจอยู่ในใจที่เขาเคยทำร้ายคุณ ทำให้คุณรู้สึกแย่กับเขา เหมือนเขาอยากจะมาง้อคุณนะคะ ในตอนนี้เขาอยากที่จะมาเคลียร์กับคุณ แต่เขารู้สึกว่าคุณยังคงหันหลังให้เขา เหมือนคุณยังไม่ได้หายโกรธเขาสักเท่าไหร่อ่ะ สามเหรียญขยายไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ เหมือนคุณยังคงรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวนะคะ ในบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งคุณและเขาต่างคนต่างหันหลังให้กันแล้วกลับมาอยู่กับตัวเอง แล้วมันทำให้คนคนนี้เขารู้สึกว่า การกระทำคำพูดของเขาต่างๆนานาที่เคยทำไว้กับคุณเนี่ย พอถึงวันนี้มันทำให้เขารู้สึกกำลังได้รับกับผลกรรมหรือกับการกระทำเขาบางสิ่งบางอย่าง คุณดูไพ่ Judgment มันเหมือนกับเขากำลังได้เรียนรู้ในผลกรรมกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ เขาอาจจะกำลังได้ตื่นรู้ได้ตกตะกอนทางความคิดหรือได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่แย่ๆ การกระทำความคิดอะไรที่เขากระทำกับคุณแล้วมันเกิดผลเสีย นะคะ ในวันนี้เหมือนกับว่าถ้าคุณกับเขาห่างกันอยู่ หรือคุณกับเขาพยายามที่จะกลับมาอยู่ในที่ของตัวเองต่างคนต่างอยู่ เหมือนเขากำลังหาทางที่จะกลับไป หาทางที่จะคืนดี หาทางที่จะแก้ไขเห็นไหมคะ เขาถือลูกแก้วอ่ะ เหมือนเขากำลังหาเส้นทางที่จะทำยังไงถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ กลับมามีโอกาสที่จะ ให้ความสุขซึ่งกันและกัน เหมือนเขายังนึกถึงภาพความทรงจำเก่าๆ ภาพความทรงจำในอดีต ภาพความทรงจำวันที่คุณและเขาเคยหยิบยื่นความรักให้กัน ความรู้สึกดีๆให้กันและกัน เขายังคงมีโมเมนต์เขาเรียกว่านะ มีเหมือนกับภาพจำในอดีตอะ ที่เขายังไม่สามารถลืมเลือนสิ่งเหล่านั้นได้ สิ่งที่คุณพยายามมอบให้เขา นะคะ สิ่งที่คุณพยายามที่จะ ทำให้เขานะคะ ความห่วงใย ความเอาใจใส่ การดูแล การเทคแคร์นะคะ ความหวังดี อะไรก็ตามแต่ที่คุณเคยหยิบยื่นให้เขาในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ รวมถึงในช่วงระยะเวลาก่อนที่คุณกับเขาจะไม่เข้าใจกัน หรือก่อนที่จะมีปัญหาบาดหมางความรู้สึกกันเนี่ย คนคนนี้เขารู้สึกว่า เขาทำไมถึงมองข้ามความดีของคุณ มองข้ามสิ่งเหล่านั้นที่คุณพยายามหยิบยื่นให้ นะคะ ที่คุณพยายามทำให้เขาเนี่ย เขากลับมองเป็นเรื่องที่แบบน้อยนิด เขากลับมองข้ามไม่ได้เห็นคุณค่า แต่พอมาในวันนี้ คนคนนี้เขาอาจจะไปเจอกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง แล้วมันทำให้เขามีจิตใต้สำนึกที่ดีขึ้นมา ทำให้เขารู้ว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่หวังดีกับเขาที่สุดแล้ว นะคะ ความดีของคุณยังอยู่ในใจตกผลึกในใจเขาตลอดเวลาที่เขายังไม่เคยลืมเลือนเลย นะ ทีนี้เดี๋ยวก๊อฟขออนุญาตมาดู นิดนึงนะคะว่า แล้วคนคนนี้ นะคะ เขาจะ ทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะ ในเมื่อเขารู้สึกสำนึก เขารู้สึกตื่นรู้หรือว่าตกผลึกในใจแล้วว่าโอเคนะ คุณคือคนที่ดี คุณคือคนที่ห่วงใยดูแลเขามาตลอด ทุ่มเทเพื่อเขา แล้วเขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้คะ ไพ่หนึ่งไม้เท้านะ ไพ่เก้าถ้วยค่ะ The Star เด็กถือเหรียญนะคะ ไพ่ เก้าไม้เท้า ไนท์ถือดาบ 6เหรียญนะคะ 9เหรียญ 4ไม้เท้า Tower นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ Judgment มาใบเดิมเลยอะ คือคนคนนี้ ก๊อฟรู้สึกว่าไพ่ Tower มาอย่าเพิ่งตกใจไปนะคะ ไพ่ Tower ใบนี้มาเนี่ย น่าจะเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในความสัมพันธ์นี้ มันจะมีการก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่ นะคะ มันจะมีพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า จะพยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ได้มีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ในรูปแบบความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นมั่นคงมากขึ้น มีการฮีลใจ มีการเยียวยาจิตใจ มีการให้โอกาส มีการ support มีการพัฒนา มีการแบบ เห็นไหมคะ มีการมาง้องอนกัน มีการมา ขอโอกาส ขอโทษ ขอโพย หันหน้าคุยกัน เขาจะพยายามที่จะ ทำให้คุณรู้สึกดีกับเขาให้ได้อะเหมือนเขาจะพยายามสู้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไนท์ถือดาบ นะคะ ขยายกับหนึ่งไม้เท้า เหมือนเขาจะมีความรู้สึกว่า จุดประกายความคิดอะไรบางอย่าง ไอเดียบางอย่างที่ทำให้ก่อเกิดการที่เขาอยากจะจริงจังมั่นคงกับคุณแล้วนะ แล้วมันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน ตอนนี้แน่นอนคุณกับเขาบางคนต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเองนะ ต่างคนต่างแบบยังไม่ได้ปล่อยกัน ยังไม่ได้ทิ้งกัน แต่อาจจะมีปัญหากันอยู่ แต่ต่างคนต่างยังคงมีใจที่มั่นคงต่อกัน คนคนนั้นที่คุณนึกถึงที่คุณถามถึงก็เช่นกัน ความรักของคุณมันกำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยน อะไรที่มันเป็นสิ่งที่แย่ๆ อะไรที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน อะไรที่คุณกับเขามีปัญหาบาดหมางใจกันมาเนิ่นนาน มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่มันจะถึงวาระถึงจุดจบ จุดจบแห่งวงจรความทุกข์นะ จุดจบแบบเหมือนกับทุกอย่างอะ Tower คือการเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับเจอคลื่นสึนามิคลื่นใหญ่ แล้วมันก่อเกิดปรากฏการณ์ใหม่ขึ้นมาที่มันสวยงามกว่าเดิมนึกออกไหมคะ ความรักของคุณก็เช่นกัน นะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันแย่มันพังมันอะไรมาในอดีตอะมันดูแบบไม่เป็นท่ามันดูแทบจะพังแหลไม่พังแหลเหมือนความสัมพันธ์แขวนอยู่บนเส้นด้ายอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์นี้มาแล้วคุณไม่ต้องกังวลเลย เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรูปแบบใหม่แล้วมันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันด้วย คนคนนี้ถ้าคุณกับเขานิ่งกันไปเงียบกันไปหายกันไปอยู่ดีๆวันดีคืนดีเขาโผล่กลับมาง้อคุณ นะคะ หรือถ้าคุณมีปัญหากันอยู่ตอนนี้ นะคะ แล้วคนคนนี้เงียบไปไม่ยอมง้อไม่ยอมอะไรกลายเป็นอยู่ดีๆมาง้อคุณ มาขอคืนดีกับคุณ แล้วการกลับมาดูทีท่าว่าเขาน่าจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิม เพราะมันจะมีการก่อเกิดขึ้นมาใหม่ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันเป็นรูปแบบความสัมพันธ์ที่ มั่นคงมากกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะทำให้คุณในอนาคต นะคะ ทีนี้มาดูบทสรุปความสัมพันธ์คุณกันว่า บทสรุปความสัมพันธ์คุณเนี่ยมันจะลงเอยด้วยดีไหม นะคะ เพราะ บางคนก็รู้สึกว่า คุณผ่านปัญหามาเนิ่นนานกับความสัมพันธ์นี้ นะคะ ที่มันยังค้างคาคาราคาซัง มันจะสุขก็ไม่สุข 100% มันจะทุกข์มันก็ไม่ทุกข์ 100% จะเลิกก็เลิกไม่ได้ ไปไม่ได้กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอะไรประมาณนี้ มาดูกันว่าแล้วบทสรุป มันจะลงเอยกันนี้ท่าไหนคะ ความสัมพันธ์นี้ Temperance นะคะ ว้าว Lovers นะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง ไพ่ Wheel of Fortune มานะคะ ไพ่1เหรียญค่ะ The Star เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ 1ไม้เท้ามาเหมือนเดิมเลยนะคะ Judgment มาอีกแล้วอะ เนี่ยมันกำลังจะถึงเวลา มันโชคชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปนะ คุณเชื่อไหม ความรักของคุณจากที่มันเจ็บปวดที่สุดอะ มันจะกลายเป็นความรักที่มีความสุขที่สุด มันจะเป็นความรักที่เหมือนกับว่าไพ่เดวิล คุณจะตัดกันไม่ขาด คุณจะทิ้งกันไม่ได้ แล้วโชคชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนผันไปให้ความสัมพันธ์คุณมันมีโอกาสที่จะกลับมาดีดังเดิมมั่นคงกว่าเดิมจากที่เจ็บปวดกันมาเนิ่นนาน10ดาบคือการที่คุณโดนกระทำมาเยอะแยะมากมาย คุณทั้งคู่นะคะ ผ่านศึกมรสุมมากันเยอะ เจ็บมาเยอะ นะคะ จนที่จะให้แทงเนี่ยข้างหลังไม่มีที่จะให้แทงแล้วอะ คุณโดนมาเยอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปนะคะ คุณรอเวลาอีกไม่นาน บางคนอาจจะเป็นช่วงกลางปีนะ ไพ่เดือนมิถุนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นพลังงานไพ่ของการเปลี่ยนแปลง เดือนมิถุนาเดือนธันวาได้ อันนี้มกรากุมภาคือเลยมาแล้วนะ บางคนกำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นใหม่ก็มีนะคะ ช่วงประมาณมกรากุมภา บางคนคนคนนี้กำลังจะกลับมาแก้ไขแล้ว หรือกลับมาทำแล้วในตอนนี้ คุณกำลังจะมีการเริ่มต้นใหม่อะไรก็ตาม ที่คุณเจอปัญหากันมาเห็นไหม Judgment มาคือไพ่ของจุดเปลี่ยน ไพ่ของ perfect timing ไพ่ของจักรวาลจัดสรรมันถึงเวลาแล้วที่คุณทั้งคู่จะได้มีความรักที่มีความสุขกันสักทีหลังจากที่ทุกข์ทรมานใจกันมาเนิ่นนาน เหมือนถึงเวลาแล้วที่คุณกับเขาจะได้มามีความหวังเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ทำให้มันเป็นเวอร์ชันใหม่รูปแบบใหม่ transform กลับมาเป็นคนใหม่นะคะ จะมีความรักมีความคลั่งไคล้มีความเสน่หามีความหลงใหลนะคะ กันมากกว่าเดิม จากที่คนคนนี้อาจจะเฉยชาเย็นชาเริ่มมองคุณเป็นของตาย แต่นับจากนี้เป็นต้นไปความสัมพันธ์คุณมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนแน่นอนค่ะ อะไรที่มันแย่ที่สุดมันจะกลับกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด และเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นที่สุด ไพ่10ดาบขยาย1เหรียญ นะคะ ความเจ็บปวดของคุณ นะในอนาคตเขาจะพยายามที่จะรักษาแผลใจให้คุณ เขาจะพยายามที่รักษาตัวรักษาใจ นะคะทำให้คุณกลับมาเป็นคนใหม่ เป็นคนรักคนใหม่ที่ดีของคุณ นะคะ แล้วเขาจะมาร่วมกันสร้างไพ่เจ็ดเหรียญใบนี้เป็นไพ่ของการที่คนคนนี้ยังคงกอดเก็บคุณไว้เห็นไหมคะ ยังคงรักษา ยังคงทนุถนอมความสัมพันธ์นี้ไว้ ยังคงต้องการที่จะ เขาเรียกว่า เก็บเกี่ยวผลผลิตอะเจ็ดเหรียญคือการที่ เขากับคุณร่วมสร้างร่วมเดินร่วมหว่านเมล็ดพันธุ์มาด้วยกันหว่านเมล็ดความรักมาด้วยกัน แล้วเขาจะรอผลวันที่มันงอกงาม วันที่มันได้ผลผลิต ยังหอมหวานอย่างงดงาม เขาจะรอวันนั้นนะคะ เขาจะมาร่วมเก็บเกี่ยวความรัก เก็บเกี่ยวประสบการณ์ มาร่วมทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ฮีลใจเยียวยารักษา นะคะ กันให้ทนุถนอมความรู้สึกการรักษาแผลใจซึ่งกันและกัน แล้วกลับมารักกันดังเดิม แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องรอเวลา perfect timing รอโชคชะตา ทุกวันนี้เอาง่ายๆเลยว่าในบางคนก็รู้สึกว่า คุณเจ็บปวดกับเขามาตลอด ครั้งแล้วครั้งเล่าให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่า มันก็ยังจะเป็นรูปแบบเดิมเนาะแต่แน่นอนค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด วาระกรรมวิบากกรรมต่างๆคุณกับเขากำลัง จะหมดไปอ่ะแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนกับเหลือแต่พลังงานความรักเหลือแต่พลังงานแห่งเขาเรียกว่านะ บุญเนาะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณจะกลับมาโอบกอดกันจะกลับมาให้ความรักความเข้าใจกันนะคะและเป็นความรักที่มั่นคงกว่าเดิมความรักคุณมันจะพัฒนาเติมเต็มกันไปในรูปแบบที่ดีขึ้นความรักคุณมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาในเรื่องของความรักคุณกำลังจะเปลี่ยนผันไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนภายในปีนี้แหละคุณจะได้เห็นความสัมพันธ์คุณในรูปแบบใหม่และคนคนนี้ความในใจของเขาคือเขาต้องการที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุง นะคะเหมือนเขาต้องการที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลับดีขึ้นกว่าเดิมอะ เหมือนเขาได้เรียนรู้แล้วนะว่าที่ผ่านมาการกระทำของเขาเนี่ยให้บทเรียนให้ประสบการณ์อะไรกับเขาบ้างแล้วเขาควรแก้ไขทำให้มันเป็นยังไงหลังจากนี้นะคะนี่ก็คือเป็นพลังงานของเขานะบทสรุปของคุณและเขานะความเจ็บปวดทุกอย่างมันจะค่อยๆเลือนลางจางหายไปแล้วดวงคุณกับเขามันกำลังจะปรับเปลี่ยนคุณกับเขาเป็นโชคชะตานำพาให้มาเจอกันเป็นเดซินีของกันและกันเป็นพรหมลิขิตรักของกันและกัน นะคะทีนี้ ดูไพ่ออราเคิลค่ะ ก็ถือว่าบทสรุปโอเคนะ ถือว่าดีอยู่ แต่เพียงแค่ต้องรอเวลาต้องใช้เวลา นะคะ ในการเยียวยาในการฮีล ตอนนี้เวลาเนี้ยเหมือน จักรวาลต้องการให้คุณทั้งคู่ต่างคนต่างฮีลใจต่างคนต่างรักษาแผลใจกันก่อนนะคะ ต่างคนต่างแบบเหมือนกับแบบว่า New Love เนี่ย คุณจะได้เขากลับมาในเวอร์ชั่นใหม่อะนะคะ True Love เห็นไหมคะ คุณเป็น Destiny ของกันและกัน คุณเป็นรักแท้ของกันและกันด้วย คุณเป็นคู่แท้ นะคะ แล้วคุณจะได้แฟนเก่ากลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ นะ คุณจะได้เขากลับมาในรูปแบบใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยได้พบได้เจอจากคนคนนี้เลย นะคะไพ่ opportunity นะคะ A year from now เนี่ย บางคนอาจจะต้องรอถึงประมาณเกือบหลักปีก็มีนะคะ เพราะว่าทุกอย่างต้องรอทั้งคุณและเขาพร้อม แต่ก๊อฟคิดว่าไม่เกินปีนี้คุณจะเห็นรูปแบบความสัมพันธ์คุณในรูปแบบใหม่แน่นอน นะคะ จะเห็นความสัมพันธ์คุณในรูปแบบที่ คุณอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนจากคนคนนี้ แล้วการกลับมาหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีการอัพสถานะ มีการ up level มี commitment เป็นความรักที่จริงจังมั่นคงแล้วอะจะไม่ได้มาทำเป็นแบบเล่นๆ เหมือนเด็กเล่นขายของเหมือนเดิม นะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขา นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อความกันต่อ นะคะ ว่าเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง อ่ะ ก็ใช้อันนี้แล้วกันนะ 200 ข้อความเราลองมาดูกัน ว่า เขาอยากบอกอะไรคุณ ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บนะคะ เราควรเปิดใจคุยกันสักวันคุณจะเข้าใจในสิ่งที่ฉันทำนะคะ ถึงจะเจอกันช้าไปแต่ดีแค่ไหนที่ได้เจอกันนะ เราไม่คู่ควรกันนะคะ รอคอยได้พบกัน ฉันไม่เคยลืมเรื่องราวระหว่างเรา คุณทำให้ฉันมีความสุขนะคะ เสียใจทุกครั้งที่ดูรูปเก่าๆของคุณ บางคนเขาเก็บรูปคุณไว้ด้วยนะ เดี๋ยวขอจัดนิดนึงแล้วกันนะคะ ความห่างไกลทำให้รู้ว่าคุณสำคัญมากแค่ไหน อุ๊ย โทษทีค่ะ คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุด คุณจะสู้ไปกับฉันไหมนะคะ ฉันหลงรักคุณตั้งแต่แรกพบ คุณดีพอแต่เป็นฉันที่แย่เอง ไกลแค่ไหนก็จะไปหาเธอนะคะ หล่นมานะคะ ฉันไม่เคยมีค่าในสายตาคุณละ ใบนี้คุณจะเลือกใครนะคะ นี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ คือเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อย่างที่บอกบางคนมีปัญหา บางคนมีประเด็น บางคนเป็นอดีต บางคนอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับกึ่งเพื่อน กึ่งแฟน หรือกำลังอยู่ในจุดของการกลับมาเริ่มคบกันใหม่ คนเก่าๆของคุณ อะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็อาจจะยังติดค้างคาราคาซังกับคนเก่าๆอยู่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ แต่นี่ก็คือเป็นพลังงานของเขานะคะ คือเขาก็ยังมีภาพความทรงจำดีๆระหว่างคุณกับเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ เขายังไม่เคยลืมเลือนนะ แต่เพียงแค่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะ อย่างที่ไพ่บอก จักรวาลจะจัดสรรทำให้คุณทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมารักกัน เพราะคุณเป็น True Love ของกันและกัน เป็นรักแท้ของกันและกันนะคะ ก็จะตัดกันค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เป็นรักแท้คุณจะได้เขากลับมาในเวอร์ชันใหม่แน่นอน ประมาณนี้นะคะ โชคดีมีความสุขนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ